มีเคสตัดดีประจำวันโอเราย่อๆดีกว่าฟังและเฉาบิดาหนูมารดาหนูเป็นโรคสมองฝ่อบิดาสมองฝ่อถูกเจาะคอปีกว่าใช้เครื่องช่วยหายใจนอนอยู่บนเตียงตลอดซีปีจึงเสียชีวิตมาดาหนูก็เป็นโรคสมองฝอ นอนป่วยอยู่บนเตียงตลอดซี่ปีอีกเมือนกันโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแล้วก็ลูกๆของท่านหกคนม่นเดบลรองรองสามเมื่อคีกันเลยแบ่งกันเป็สองกลุ่มฟ้องร้องกันเองขอเป็นผู้จัดก,การมรดกทั้งทั้งที่พ่อแม่ยังป่วยอยู่จงกงระทั่งศาลตัดสินไปบางคดีให้พ่อแม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถแล้วก็จะมีกหลายคดีที่ยังไม่ตัดสิน ตอนแม่เสียก็ลูกๆจกจะเต,าต่าบางคนก็ไม่ให้จัดการศพเขาว่างั้นนะตอนพ่อเสียชีวิตก็ทะเลาะก,กันไม่ยอมให้จัดการศพพ่อ,อทิ้งไว้ยี่สิบวันแล้วก็ขัดแย้งกันไม่รักกันเหมือนครอบครัอควอื่นคุณแม่เสียก็ไม่ยอมจัดการศพพี่น้องไม่ยอมจดัดการศพพี่ชายบอกศพตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง ตอนจำแหลกพิสูจน์ศพมานดาหาดีเอ็นเอกันโอ้ oh. ทำไมมานดาจึงถูกลูกชายสั่งให้จำแหลกศพแบบนี้โอ้ oh. ทำกรรมอะไรมาเอาละสิโอ้ oh. ทำกรรมอะไรมา <Okay. S 1> ก็ต้องไปฝันในฝันกันฝ oh. ันในฝันฝันในฝันฝันในฝันโอ้กรรมเก่าก็มีกรรมปัจจุบันก็มี เอาพูดคำแนด่ดีตดีกว่าการปัจจุบันอย่าไปพูดเลย<ป>เดี๋ยวไม่สบายใจก็เคยเป็นลูกเศรษฐีนั้นในอดีตแล้วก็ทำมาค้าขายเวลาขายของเรยเป็นคนตน,นันนีงกออะไม่รู้พูดงี้จะง,งุดงิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คืออยากได้เยอะๆอะกดราคาแล้วก็อสารพัดอ่ะที่จะให้ได้ทรัพ์มาแล้วก็รับจำนองจำนำอะไรต่างๆก็กดราคาแล้วก็เรียกดอกแพงๆถ้าพูดกันใช้ภาษาที่พอเข้าใจก็เรียกว่หน้าเลือด อย่ากโกรธนะลูกนะมันจําเป็นต้องพูดมันเป็นอย่างนั้นนะ่ะเชื่อก็ได้ไปเชื่อก็ไปเป็นไรแต่มันเป็นอย่างนั้นนะ่ะแล้วก็บิดามาดายังไม่ตตากกร,รมเหมือนกันเลยเ<อ>หมือนกันเลยเนี่ยก็ไม่ให้ไม่ให้ทําศพแล้วก็ทะเลาะกัน<อ>ทำคล้ายๆปัจจุบันเนี่ยแล้วก็พ่อกับแม่ก็เป็นสามีภรรยากันในชาติในอดีนั่นแหละ เป็นอย่างนี้ยคือมีความโลภเป็นเจ้าเรือนได้ไงมาก็เอาเรื่องธรรมะธรรมะอะไรก็มาก่อจะรู้เรื่องรู้ราวเท่าไรทำอย่างนี้เรื่อยมาเพราะฉะนั้นกรรมนี้ก็เลยดึงดูดให้ลูกที่มีกรรมคล้ายๆกันเนี่ยแหละมาเกิดแต่บางช่วงที่จิตใจที่ดีหน่อยก็ได้ลูกดีมาเกิด คือรูปที่ส่งเรื่องราวมานี่แหละเ oh. นี่ยเป็นเป็นกรรมประเภทต่นในงกหน้าเลือดอะไรพวกนี้นี่ยมันยากจริงเวลาจะพูดเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่โกรธหลวงพ่อเนาะแต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวก็ควรจะหงุดหงิดเนี่ยจะเอาไงดีกันเนี่ยไม่โกรธกัน <laughs> ไม่โกรธคุณห <laughs> <laughs> น้าฉันไม่โกรธ <laughs> ก็มันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่นี่พูดถึงชาติในอดีตนีปัจจุบันไม่พูดชาติในอดีตเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เวลาตายมันก็หมองกเลยแล้ยิงสี่ปีไม่เคยรู้เรื่องของเราสมองฟอดปลายกันใหญ่เลยพอตายไปแล้วลูกก็สร้างบุญให้เยอะแยะ,ยะ แต่ตัวเองก็ทำเสาคำฟาหนึ่งต้น oh. ดังนั้นโลวประสร้างให้ <Okay. S 1> สร้างพระธรรมกายประจำตัวก็ให้สร้างลานทำสร้างพระบนโดมแกนกลางอะไรสารพัดหลังคาสภานะ <Okay. S 1> แต่ใจพ่อกับแม่นะ่ะไปได้เปิดเลย oh. ไมัเค็รู้เรื่องรู้ราวเลย <Okay. S 1> ยังห่วงสมบัติยังห่วงสมบัติอยู่จ <Okay. S 1> ิตมองๆอ,อย่างนี้นะ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้บุญที่ทำเสาคำฟาหนึ่งต้นที่ทำเองหรือที่ลูกทำอุทิศไปให้เนี่ยพยุงเอาไว้นะอบายนะจ๊ะไอไปอบายทีเดียวไปโนนำไมในมหานรกนูนเพราะว่าเขาเดือดร้อนเยอะทีเดียวนะกัเาเดือดร้อนแล้วก็ ไม่ก็ไปเกิดเป็นจริงจกทุกแกนูเนอะไรเฝ้าสมบัติอะไรนั่นแหละแต่บุญในยังพยุงอยู่ไปทำให้เขาไม่มีความสุขอะไรต่างเวลารับจำนองจำนำรืออะไรต่างในพูดถึงชาติในอดีตเนี่ยปัจจุบันไม่พูดมันก็ทำให้ครอบครัวไม่ปลองดองเราเป็นสามัคคีระวังนะลูกนะเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้มันไปเดียวระดาวเนี่ย เอามันพอดีพอดีเนี่ยทรัพย์ให้ได้มาอย่างเย็นๆร้อนๆออย่าไปเอามันร้อนรวยก็ช่วงสั้นไม่กี่สิบปีก็ตายแล้วครับแล้วรวยก็รวยชาติเดียวแล้วกรรมถึงลูกถึงหลานไปอีกเยอะแยะถึงตัวเองตายแล้วมันลําบากลําบากนะแล้วลำบากข้ามชาติเลยชาติตไปนี่รวยยากครับ นี่ถ้าใครทำก็เลิกซะแต่ใครไม่ทำก็นอนุโมทนา <Okay. S 1> เพราะนั้นตอนนี้ลำบากแต่ยังดีไม่ไปเกิดในอบายหรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่หวงสมบัติอหองสมบัติแต่ก็ไปเกิดนั่นแหละอยู่ในบ้านนั่นแหละ จะเรียกว่าผีเรือนหรืออะไรเนี่ยพราะห่วงอยู่ตรงนั้นยังอยู่นั้นก็แล้วก็กลุ้มใจเรื่องลูกๆทะเลาะกันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงตัวเป็นกายละเอียดสื่อสารก็ไม่ได้ลำบากแต่มีบางจังหวะที่พอนึกถึงบุญที่ลูกบุติที่ไปให้ได้ก็ดีขึ้นมาหน่อยเราคงได้ยินคำว่าผีเรือนนะถ้าจะพูดให้สบายใจนก็เอาว่า เป็นภูมิเทวาในระดับธรรมดาที่ไม่ค่อยสบายนะ <Okay. S 2> อย่างนี้รู้สึกจะสบายใจึ้นมันหน่อยถ้าจะให้พูดตรงๆก็จะเป็นอย่างนั้น <Okay. S 2> เพราะหน้าตานี่มันไม่ได้มีความสุขอะ oh. หน้าตาเนี่ยตายไปตอนไหนยังคล้ายๆอย่างนั้นอยู่นะ <Okay. S 2> แต่มันหมองกว่าเดิมนะหมองกว่าตอนเป็นมนุษย์ oh. นี่ถ้าเกิดมาเป็นเฉเลยไม่ผู้ไม่รู้นี่นะอันตรายถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องประโลกอันตรายถ้าไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเนี่มันก็ดำเนินชีวิตไม่ถูกเหมือนรหรืออะไรคือเป้าหมายมชีวิตถ้าไม่รู้นี่มันก็ดำเนินชีวิตไม่ถูก เหมือนเรือไม่มีหางเสืออย่างนั้นนี่น่าน่าสงสารดีเดียวแหละลูก็ถามว่าไปอบายหรือไม่ยังไม่ได้ไปอบายแต่ก็ไม่สบายบทำบุญอุที่ท่านท่านได้รับหรือไม่ได้บางช่วงนิดนิดในหน่อยวิจใจเนี่ยยังเห็นลูกทะเลาะกันแล้วมันกลุ้มแล้วยังห่วงสมบัติห่วงสมบัติมันอยู่ตรงนั้นอะ ห่วงท,งทั้งที่เอาไปใช้ก็ไม่ได้แต่ใครไปใช้ก็ห่วง<อ>ตัวก็เอาไปใช้ไม่ได้งี้ยอยู่ตรงนั้นแหละอีกนานทีเดียวยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปตรณนีกันนะจ๊ะสั่งสมบุญกันให้มันเยอะๆ แล้วก็เวลาตายอะไรจะไปผูกพันเกศเลยนี้ทราบเขามีาไว้สําหรับสร้างบารมีรไม่ได้สําหรับมีเอาไว้หวงแหนงกหรืออะไรต่างๆพวกนั้นเอาบริจาคทําทานถ้าพบเจ้าต่อไปจะได้รวยรอย่างเย็นเย็นมีสมบัติเยอะๆตายไปแล้วก็จะได้ไปสู่เทวโลกมีความสุขอยู่ในสุขติโลกสวรรค์นะจ๊ะนี่ก็เป็นเรื่องของเกสสต์ดี